ฮัลโหล สวัสดีทุกคน และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ วันนี้นุชาก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์ของกินหรือว่าอาหารเพื่อสุขภาพนั่นเอง วันนี้นุชาก็จะมารีวิวตัว TOFUSAN หลายๆคนน่าจะรู้จักนะ น้ำเต้าหู้ TOFUSAN คืออะไร จะเป็นน้ำเต้าหู้ที่แบบออร์แกนิก แล้วตัวนี้นุชาซื้อมาในราคาเพียง 25 บาท ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป แล้วสามารถแบบว่าทานได้อิ่มอร่อยมากๆเลย ก็เป็นตัวที่นุชาชื่นชอบอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ปริมาณที่เขาให้มา 350 มิลลิลิตร ส่วนประกอบที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะมีนมถั่วเหลืองคั้นสด แล้วก็งาดำและงาขาว น้ำตาลทรายไม่ฟอกสี แล้วที่สำคัญเนี่ย เต้าหู้หรือว่างาอะไรที่เนี้ย ที่เขาใส่ออกมาในเนี้ย เป็นออร์แกนิกทั้งหมดก็คือปลอดสารพิษ ออร์แกนิกก็คือปลอดสารพิษ หรือว่าทำให้สารพิษเนี่ยน้อยลงที่สุดหรือว่าไม่มีสารพิษเลย ก็เป็นตัวที่นุชาชอบมากๆ แล้วงาดำเนี่ย จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใส แล้วก็ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง มีวิตามิน แล้วตัวนี้ยังมีโปรตีนทั้งหมด 12 กรัมสำหรับคนที่แบบว่าออกกำลังกายเพาะกายหรือว่าต้องการโปรตีนมากๆเนี่ย การดื่มน้ำเต้าหู้ยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ชอบออกกำลังกายแล้วไม่อยากจะกินไข่ขาวอะไรมากๆ ก็ลองมาเปลี่ยนการกินน้ำเต้าหู้กันดูอ่ะให้ดูกันอีกทีนึงนะ ก็ เขาบอกว่า ถั่วเหลืองออร์แกนิกดียังไงนะ ถั่วเหลืองออร์แกนิกคุณภาพปลูกด้วยน้ำและดินธรรมชาติ ปราศจากสารเคมีได้รับการรับรองถั่วเหลืองที่แน่นครบถ้วน ตัวนี้เขาบอกว่า จุดเด่นเนาะที่นุชาบอกไปว่า ถั่วเหลืองออร์แกนิกคัดสรรคุณภาพ แล้วก็ไม่มีครีมนมผสมอยู่ แล้วก็ไม่ใส่วัตถุกันเสีย ว้าวมาก แล้วก็ผ่านกรรมวิธีคั้นสดไม่ใส่กลิ่น แล้วก็เจ แล้วก็สามารถพร้อมดื่มได้เลย นุชาทานชอบมากๆเลย เดี๋ยวจะมาแกะชิมให้ดูกัน รสชาติแบบว่า จอเดียวไม่อยู่ ต้องเพิ่ม ก็เป็นตัวนมถั่วเหลืองที่นุชาแบบว่าชอบมากๆเลย เพื่อนๆที่สำหรับคนที่แบบสายสุขภาพสายเฮลตี้ สายออกกำลังกายหรือว่าต้องการนมถั่วเหลืองดีๆเนี่ยนุชาลองกินตัวเนี้ย ต้องลองให้ได้นะ วันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย แล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วฝากกด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย